สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ
สวัสดีจ้า
แล้วก็อยู่บ้านแม่ดานะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามีชาวต่างชาติมาจากมองโกเลียด้วยนะครับ ชาวต่างชาติ
เออสุดยอดยายฮันนี่
หมอลำชื่อดัง
มันลุงมาแจมกับเขาเนาะ <laughs> ปลาแต่ว่านั่นนะ อ้าววันนี้ล้อมรอบหมอแคน ไปแม่ลุงไทยบ้านนอก ไปเจ้าน้ำเขาแม่ โอ้คนมากคัก
โยโย่ที่ไปบ่ไปนอนที่ไปบ่ไปนอน
ไปเลย
ที่ไปบ่ไปเว้ยโอ้ย
ถึงปะถึงปะถึงปะ เป็นเพลงเหมือน กีฬาสีเลยนะ
ลุงไทยบ้านนะอดใจไม่ไหวก็ต้องเข้าไปแจม อ้าวอันนี้วิกมาแต่ไซอันนี้นะ
จังหวะญี่ปุ่นสถานรอเก่าๆแล้วผม
คุณเพื่อนเต้นเป็นแถวนี้
เสื้อสีเหลืองนะสุดยอด
น่าจะมาด้วยกันละ
ยายดานี่ก็งานไหนงานนั้นนะ
แม่ไปรำเลย
โอ้แม่รำไม่เป็นจังหวะแบบนี้น่ะ อ้าวยายหมอนออกมาแล้วบอก
ป้า
แค่นั้นเดียวเขาก็พากันฟ้อนได้เนาะ
ขอบคุณไปร่วมสนุกด้วยนะคะ เอฟ ซี เสียงแคนเพราะมากนะคะ
จบแล้วเหรอคะเนี่ย โอ้ นี่นะคะคุณลุง
ครับผม ขอบคุณหลายเด้อ
ป้าดคนใส่ซองให้นะคะ
ยังไงก็ขอจับมือยังไงนะครับ
โอ้
โอ้อันนี้บอลธรรมดาหลุมล้อครับนี่ครับผม
มือหมอแคนนี่สิเนาะ
นี่แหละมือหมอแคนครับผม เออเออนี่ขอบคุณหลายครับผมก็ให้ท่านลุงพลจงอยู่ดีมีแห้งนะครับเด้อแล้วก็ ให้มีความอายุมันยืนหลายแต่ก็ถ้าผมมีโอกาสที่มากินผมมีน้ำลุงพลหน่อยนะครับเด้อ ขอบคุณครับ ผมก็ได้ยังไปจับเพิ่นได้บ่ครับผม
ได้ครับ
ครับครับผม
โอ้แล้วสิไปจับปู
ไหวบ่
อะไรนะ
มองไม่เห็น
ไปไหวบ่
ขอบคุณครับ
ผู้จัดการส่วนตัวคุณป้า
สวัสดีค่ะ มาจากร้อยเอ็ดค่ะมาจากร้อยเอ็ดค่ะ จริงๆแล้วเป็น ผู้จักกับท่านผออนุวัฒน์ก็สิได้เอิ้นผอนี่เมื่อก่อนเพิ่นตั้งสถานีวิทยุ ก็ไปจัดรายการอยู่สถานีวิทยุเพิ่นก็เลยเอิ้นติดปากว่าเป็นผอ
มันบ่ได้เลยครับแบบนี้นะ
เรียนเนาะ
เดี๋ยวให้ลุงเป่าก่อน
ยกมือไหว้ก่อน สาธุก่อนขอครูเป่า
ต้องอัดรูทุกรูใช่ไหม อ๋อ คือคือคือ
มีความเชื่อมั่นเชื่อถือในองค์
แล้วลุงจับ
เลยได้มาเนาะ
ก็เลยได้มา
นี่ครับสองหูนี่พ่อ
ร้อยเอ็ดพุ่นล่ะค่ะ
เฮ้ยรู้จัก จักแต่เนาะปานหมอแคนแต่เนาะบัดนี้เนาะ
คุณลุงได้แคนใหม่แล้วนะคะตอนนี้
โอ้
อย่าเลย
คือคือคืออยู่คุณลุง
คืออะไรลุง
เอาอีก เอาอีก
ไอ้บ้านนอก
ไทยบ้านนอกมา
มาดูมาดูนี่
มามาไป
จับแคนต้อง
เป็นของเราแล้วนะนี่
เอวต้องไปนะ ถ้าได้จับแคนนะเอวต้องไปนะ
เอาคุณปู่ยิ้มเลยนะคะ
เดี๋ยวจะให้ลุงไทยบ้านนอกเป่าแล้วนะบัดนี้
ไปทั่วโลกได้นี่ดังไปทั่วโลกได้นี่แคนนี่นะ
อ้าวยังจะไปส่งนะได้บัดนี้
ห่วงกล้องอีกห่วงแคนมากกว่า
เอ้า
ชีวิตเจ้าขาดแคนไม่ได้นะ
คืออะไรพยาบาล
อย่างนี้เขาเป่านะครับเป่าเอาเป่า เป่า นี่เป่าซะนี่ เออเป่าแคน
เล่นตลกได้เลยเด้อ เฮ้ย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 
อ้าว
เป่าแล้ว
เอวไป
โอ้คือเกิดมาตอนนั้นเนาะพ่อผมเจ็ดสิบ
เอาเป่าเหอะพอแล้ว
เจ็ดสิบสามปี
ไม่ได้อยากวินประวัติอยากได้ยินเสียงแคน
ผมว่าผมจะเรียนกับพ่อทีนี้พ่อผมไปสวรรค์ก่อนแล้ว
ไม่ได้เรียน
เพิ่นเป่าเปลี่ยนอยู่เพิ่นมีแคนอยู่
เจ้าก็ต้องเป็น
นี่ผมเอาไปยังช่วงไอ้
ซุ่มเฮาสินางลงฟังซะก่อนบอล
แปดนาทีก่อน
ฮานะฮานะคืออะไร
ก็เป็นเลยป่ะเจ้า
ก็เป็นนะ
มีสร้างฮอดลุงพลแล้วสวัสดี
เบิดแล้ว
เราให้คือซื่อๆมั้ง
เป่าให้เป็น
เป่าบ่เป็น
เฮ้ย
โอ้ย
เพลงยังเมื่อกี้
สีคักคักสีคักคัก
เพียงเมื่อกี้บอกว่าความจริงในใจความจริงในใจ
โอ้
ขอไอ้ได้บอกขอไอ้ได้บอก
เอาใหม่ดูเอาใหม่ดูเอาใหม่ดู
เอาให้เขาลุงหน้า
เอาเอาให้เหมือนเมื่อกี้นี่
ประมาณนั้น โอ้ถือว่าเป็นบุญเราได้นี่ท่านอยู่ระดับโลก
ไปหลายโลกไปหลายประเทศได้
อืมแคนไปหลาย
เป่าแคน
ทั่วโลกแล้ว
ไปใหม่อะเนาะเห็นเต่าวันนี้เนาะ
ครับผม
เดี๋ยวให้ลุงดูอีกนั่นน่ะ
เออน่าจะ
หมอแคนชื่อดัง
แกอยู่เบื้องหลังของศิลปินหลายท่าน
แกน่ะไปแกจะไปจับ
อรไทย
อืม
มนแคนด้วย
โอ้โห
ที่เป็นแคนประกอบมันมาครับ ถือว่าเป็น
มันเป็นวาสนาได้จับแคนนี่
ถือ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 ว่าเป็น
เป่ามวนๆสักหน่อยเด้อเป่าจับเจือเด้อเอาจับเจือเด้อ
โอ้ย
เขาว่าอีโพเคยเป่าน่ะ
ผมผมบอกเป็นมีแต่ผมผมน่ะเราเป่าเป็น
เป่าดูเจ้าก็เป่าเป็นนะเนาะอีโพเป็นเจ้าก็ต้องเป็นนะเนาะ
เป่าเป็นอยู่แต่มันไม่เป็นนั่น
มีเลือดพ่อไหมมีเลือดพ่อไหมเอาแล้วเอาเลือดพ่อมาโชว์หน่อยเลือดพ่อมาโชว์หน่อย
ก็ก็ก็มีอยู่
เอามีดมาเอาเลือดพ่อมาโชว์หน่อย
เป่าไปนะเดี๋ยว
แค่มันมีคู่เด้อเน
เออแคน
แคนมีครูนะคุณป้าบอกนะ
คุณลุงแล้ว
ค่อยไปเคยเป่าค่อยเคยเป่าเหมือนผู้ใหญ่นิ่มเพิ่นจะบอกพ่อพ่อ
ไม่ใช่เป็นเหรอไม่ใช่ผู้หญิงนิ่มเป่าเป็นอยู่
เขาใหญ่เขา
ไม่เป็นโอ้คุณลุงเป่าเป็นแล้วนะนี่
โอ้โห
ตบมือแล้ว
วัฒนีครับ
กำลังเลยกำลังเลย
ไปเพิ่นให้เฮาแล้วเอาไปไว้
ฮะป้าบอกฮะ
คนไทยเรียกผมเป็นอีเหลียน
นี่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ